สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถไถตีหญ้าในร่องนะครับ รถไถยี่สิบเจ็ดแรงครับ ใช้โรตารี่ <coughs> วันนี้ไม่ปั่นนะครับ นี่ครับ อ้อยก็ค่อยๆขึ้นด้วย อันนี้อ้อยตอนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปั่น ส่วนฝั่งนี้ปั่นแล้ว อันนี้อ้อยตอนะครับ สิบสามไร่ ปีแล้วได้ไป หนึ่งร้อยสิบหกตัน โอ้ ยังไกลความจริงครับ ดินไม่ดีนะครับ มันตายครับ อ้อยมันตาย ฝั่งนี้จะดูมันจะงามหน่อย แต่ข้างหลังทางนู้นครับ มันตาย ดินมันเป็นขาวๆครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้รอยซ่อมนะครับ ดินขาวๆมันไม่ ไม่ขึ้นครับเนี่ย มันตาย ฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ถ่ายไปเรื่อยครับ อันนี้ให้หลานมาตีให้ครับ มืดแล้ว นี่ครับ ตรงไหน ตรงไหนดินดีก็จะงามนะครับ อ้อยตอนหนึ่งนะครับ นี่ครับ พอตีไปแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะดูดีหน่อย อันนี้ผมเอายาไล่ฉีดทีหลังนะครับ เป็นโรตารี่นะครับ โรตารี่ ของตาช้างคูโบต้า นี่ครับ นี่ยังไม่ได้ปั่น เอ้ย อันนี้ปั่นแล้ว นี่ยังไม่ได้ปั่น นี่ฝังปุ๋ยไปรอบนึงนะครับ แต่อ้อยไม่ดีนะครับ อ้อยตายหมดเลย แล้วตอนนี้เป็นแส้ดำด้วย นี่ครับ แส้ดำ เป็นเยอะครับ พันธุ์ขอนแก่นนะครับ นี่ครับ แส้ดำ พรุ่งนี้ว่าจะเอายามาฉีดแต่ฝนไม่ตก พอดีได้ยาตัวใหม่จาก ไอ้ ตอตอนะครับ แอปตอตอ ขวดละไม่กี่บาทนะครับ ลองสองแบบครับ ลอง ยาโรงงานด้วย แล้วก็แอปตอตอ แต่แอปตอตอถูกกว่าเยอะครับ ขวดละร้อยกว่าบาทครับ นี่ครับ อันนี้สภาพก่อนตี อันนี้หลังตีครับ ตีไปก็ล้วนครับดินล้วนเนี่ยครับ กำจัดหญ้าด้วยแต่ว่า มันก็ต้องเอายามาฉีดตามนี้ต่ออีกรอบนะครับ กะว่า ถ้าฝนมาอีกทีนะครับอ้อยยาวคุมร่องได้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนี่ อย่างนี้ครับต้องเอายามาเก็บครับ ถ้าปล่อยไว้นี่ยาวปุ๊บเลยนี่ ตรงไหนงามก็งามนะครับเนี่ยอ้อยรุ่นเดียวนะครับ ดินใหม่ด้วยดินบุกเบิกด้วย แต่ไม่ได้อ้อยเลยปีแล้วโอ้โหผมมันงงเลย นี่ครับ มันหายเป็นเวิงเลย ตรงไหนมันตายมันก็จะหายไปเลยครับ อันนี้คือตายนะครับ ตายไปเอง ดินยังแข็ง อันนี้พ่นปุ๋ยไปหนึ่งรอบนะครับ ปุ๋ยน้ำ รู้สึกว่าพ่นปุ๋ยไปนี่เขียวขึ้นมาเลยครับทีแรก ทีแรกมันจะตายทั้งแปลงครับแปลงนี้ มันแรงมาก อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ หักก่อนครับเดี๋ยวโดนบินแล้วมัน มันติดยอดครับ มันติดยอดไม้ มันจะจับระดับไม่ได้ นี่ก็จะมืดแล้ว กะว่าจะเอาให้เสร็จครับเหลืออีกหน่อยเดียว เหลือประมาณสัก สิบกว่าร่องได้ไหมครับ นี่สะเดาครับ ไอ้หญ้าพวกนี้เอายากมากครับเนี่ย มันไม่ตายครับต้องขุด ขุดก็ขุดเนี่ยอยากจะไหวแล้วนี่ดูเยอะมาก พี่มียาอะไรแนะนำ ฝากแนะนำด้วยครับฝากคอมเมนต์นะครับ ใช้ยาอะไรดี ผมใช้โดรนบินนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เอารถไถไล่ฉีดแต่ว่า ยาหมดยังไม่ได้ผสมยาก็เลยพักก่อน ผมมืดไวมากครับจังหวัดสระแก้วนะครับ ส่งน้ำตาลตะวันออก นี่ครับเป็นทุกกอครับแส้ดำนี่ ขึ้นมาอย่างนี้ก็คือจบครับไม่โตแล้ว ต้นมันก็จะรีบๆเนี่ยครับ เขาว่ามันเป็นเชื้อราครับเชื้อราในท่อน้ำ ท่อน้ำเลี้ยงของต้นแต่ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้อ้อยนะครับอ้อยมันจะฝ่อเลยไปเลยมันจะไม่โต เนี่ยเราใส่ปุ๋ยไปมันก็กินปุ๋ยไม่ได้ครับ เยอะแยะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวชมรถไถมาครับ รถไถไอ้ แอล ยี่สิบเจ็ดครับ ไม่ใช่ แอล ยี่สิบเจ็ดดิ บี ยี่สิบเจ็ดครับ ของคูโบต้า แล้วก็ผ่านโรตารี่ ไอตัวนี้มันจะกว้างแค่เมตรหน่อยๆนะครับมันจะเข้าร่องได้ มันมีหลายผานนะมีผานกบตอ ผานผานแหวกร่องครับ แต่นี่เราปั่นก่อนปั่นแล้วดูดีขึ้นเยอะครับทีแรกมันรกมากเลย มันก็ประหยัดไปได้เยอะครับ ถ้าจ้างคนถากก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่เสร็จเลย เอานี้ปั่นก็ไวนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมาเก็บ เก็บหญ้าในร่องนี่ครับ ชมมาถ่ายนะครับ ฝากติดตามนะครับพี่ๆช่องน้องใหม่ <laughs> ไม่ช่องน้องใหม่แต่ผมทำนานแล้วแต่ว่าผม ผมหยุดทำไปหลายปีแล้ว มีผู้ติดตามพันกว่าเอง เผื่อจะเผื่อจะ เปิดรายได้เขาบ้าง <laughs> นี่ครับ เหลือหน่อยเดียวให้เสร็จเลย เหลือหน่อยเดียวให้เสร็จเลย นี่ครับเสียงมันจะดังหน่อยนะครับ ดังเหมือนมันจะหลุดแต่ไม่หลุดนะครับ มันฟันดินครับ เนี่ยร่วนมาก เนี่ยนี่ยังไม่ได้ ปั่นนะครับอันนี้ปั่นแล้ว พรวนดินนะพรวนหญ้าเล็กๆครับแต่ในร่องต้องมากำจัดอีกทีครับ ถ้าเราปั่นอย่างเงี้ยเอาคนฉีดก็ง่ายครับประหยัดยาขึ้น เพราะว่าเราฉีดแต่ข้างร่องเราไม่ฉีดตรงกลาง เนี่ยเราจะฉีดแค่นี้ มันก็ประหยัดได้เยอะครับ เนี่ย แต่ผมใช้รถไถฉีดครับ นี่ไม่ปัดนะครับ อันนี้ปัดแล้ว เนี่ย อันนี้อ้อยซ่อมนะครับ โอเคครับพี่ มันมืดแล้วมันมองไม่เห็นแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่ โอเคครับ